ขอมา ทักทายมิตรรักแฟนเพลงก่อน ครับ ในขณะที่ วงของผมกำลังตั้งเครื่องนะครับ ก็ ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอ ทุกคนที่นี่ ขออนุญาต เปิด เปิดวงด้วยเพลงพิเศษนะครับไหนๆอยู่ต่อหน้า รูปปั้นของครูสุรพลสมบัติเจริญแล้วนะครับ แล้วก็ขอร้องเพลงนี้ เพื่อเป็นเกียรติกับ ตัวผมเองแล้วก็ ทีมงานด้วยนะครับ มอบให้กับทุกคนที่ยังอยู่ที่นี่นะฮะ หลายๆคนอาจจะไม่เคย ฟังผมร้องเพลงแนวนี้ ก็ ขอโอกาสตรงนี้มาแนะนำกันแล้วกันนะครับเป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าทุกคน ต้องชอบเหมือนกับที่ผมอยากร้องมานานแล้ว ลืมผมหรือยังครับแฟน เมื่อก่อนเคยฟังกันแน่น แฟนจ้าแฟนลืมผมหรือยัง จากไปเสียนานตั้งแต่เลิกจัดรายการฟัง คงลืมผมเสียแล้วละมั้ง ลืมหรือยังหรือยัง ครับแฟน ลืมผมหรือยังครับคุณ เมื่อก่อนเคยหมุนฟังคุณ วันและคืนฟังเพลงสุขแสน ผมจัดรายการเมื่อก่อนคุณฟังครั้งอยู่ต่างแดน คุณจดหมายไปตั้งเมืองแดนสมัครเป็นแฟนผมยังไม่ลืม ลืมผมหมดแล้วหรือคุณ ลืมพวงมาลัยหอมกลุ่นที่คุณคล้องคอผมก็จะหมดลืม วัดสนามชัยที่ดินแดนครั้งก่อนผมยังไม่ลืม ผมหลั่งน้ำตา ลาแสนปลื้ม ลืมแล้วลืมภาพแห่งความหลัง ลืมผมลงพ่อลุงแฟ่ อย่าเพิ่งลืมมิตรแสนซื่อ คือผมนี่ปลานีอีกครั้ง ผมจากรายการ เปิดเครื่องรับฟัง กลับเถิดนะกลับมาอีกครั้ง กลับมารับฟัง เหมือนเดิมเถิดคุณ ขอบคุณมากครับ